สวัสดีค่ะทุกคนในตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวสปอยซีรีส์เรื่อง Happiness ค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่อายติดที่สุดในบรรดาซีรีส์ที่ on air อยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ซีรีส์เรื่อง Happiness นะคะเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญแนวเอาชีวิตรอด พระเอกเป็นตำรวจนางเอกเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน วันหนึ่งนะคะ ระหว่างที่นางเอกอยู่ที่ทำงาน และได้เจอกับเหตุการณ์ที่น่าตกใจคือรุ่นน้องของเธอนะคะกำลังกัดกินเพื่อน ในขณะที่เข้าไปช่วยนะคะ ก็ได้มีการต่อสู้กันนางเอกนะคะ ถูกข่วนที่มือทำให้ถูกหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเนี่ยพาไปกักตัวในที่แห่งหนึ่งที่ทำให้นางเอกได้รู้ความลับว่ากำลังมีผู้ติดเชื้อจากการกินยาตัวหนึ่งที่ถูกพัฒนามารักษาโรคปอดอักเสบแต่เกิดข้อผิดพลาดผู้ติดเชื้อนะคะจะมีอาการกระหายน้ำมากๆเมื่อทนความกระหายไม่ไหวจึงทำให้กัดกินคน และผู้ที่ถูกกัดหรือข่วนนะคะ ก็จะมีโอกาสติดเชื้อ แต่นางเอกของเรานะคะ ไม่ติดเชื้อค่ะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าแผลไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ ด้านของพระเอกนะคะ ก็กำลังสืบสวนคดีที่มีผู้ติดเชื้อโรคระบาดนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมามันก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้พระเอกกับนางเอกนะคะ แต่งงานกัน และย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูแห่งหนึ่ง ซึ่งอพาร์ตเมนต์นี้นะคะ ก็มีการซื้อขายยาไอตัวเจ้าปัญหาเนี้ยให้กับผู้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก เลยทำให้เป็นที่มาที่ทำให้อพาร์ตเมนต์นี้ถูกสั่งปิดห้ามเข้าออกเป็นเวลา 7 วัน ซึ่งทุกคนนะคะรวมถึงพระนางที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมก็ต้องเอาชีวิตรอดจากผู้ติดเชื้อกระหายเลือดนี้นะคะ ที่ลุกลามเข้ามาใกล้ตัวขึ้นเรื่อยๆ พวกเขานะคะจะมีชีวิตรอดออกมาได้ไหมนะคะ อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ไปลุ้นกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ on air มาได้ทั้งหมด 8 ตอนแล้ว ซึ่งตั้งแต่ติดตามมา EP แรกจนถึง EP ล่าสุดบอกเลยว่าไม่มีแผ่วสนุกลุ้นขึ้นทุกตอน บทในเรื่องนะคะก็จะพีคขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละตอนซอมบี้ก็จะออกมาประมาณฉากถึง 2 ฉาก ซึ่งถึงแม้ว่าจะออกมาไม่เยอะแต่มาทีไรก็คือลุ้นมากๆค่ะทุกคนตัดสลับกับปมที่มาของโรคแล้วก็เรื่องราวของคนในอพาร์ตเมนต์นะคะที่พยายามหาทางเอาชีวิตรอดค่ะ ในส่วนของ love line นะคะ ด้วยความที่พระนางเป็นเพื่อนกัน แล้วคิดว่าการห่วงหาดูแลกันเป็นความรู้สึกของเพื่อน ซึ่งทั้งคู่อาจจะไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมทุกคน แต่คนดูอย่างเราเนี่ยคือรู้ดีมากๆ มันแบบเขินเบาๆกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีบางจังหวะที่อยากจะพูดว่าเนาะโอเคเพื่อนก็เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เคมีทั้งคู่ก็คือดี มากๆค่ะทุกคน ในส่วนของเพลงประกอบนะคะ หลายๆคนก็พูดถึงเลยนะคะ ว่ามีความน่าค้นหาแบบอินเตอร์ แล้วมันก็จะมีปมของบางตัวละครนะคะ ที่เชื่อมโยงจะนำไปสู่การพัฒนายาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็น่าติดตามเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะก็คิดว่าเป็นซีรีส์แนวซอมบี้ที่สนุกมากๆเลยค่ะ ชอบการเลือกอพาร์ตเมนต์หรูขนาดใหญ่เป็นจุดระบาดหนักของเรื่อง ดูแล้วมีความอยู่บ้านดีๆก็คือระแวงขึ้นมาเลยนะคะ กลัวซอมบี้จะโผล่มาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครนะคะที่ลังเลว่าจะดูหรือไม่ดูดีนะคะ แนะนำคำเดียวเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ ดูเถอะค่ะ และในตอนหน้านะคะ เราจะมารีวิวหรือสปอยซีรีส์เรื่องไหนนะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะทุกคน